สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอลัน
ผมแจ็คกี้
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
Ling Searcher เจ็บไอ้เหี้ย
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมอะไรกันครับ คุณแจ็คกี้
วันนี้เราจะมาเล่นเกมปิดตา แต่ว่าก่อนแรกเราต้องเปิดปากก่อนเพราะว่าเราพูดไม่ได้ยินอ่า
อ๋อลืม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 
โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายกฎเกณฑ์ให้คุณรู้เรื่องก่อนก็คือ
อ่า
สิ่งแรกคุณคิดว่าประสาทสัมผัสของพวกเราเนี่ยมีประมาณกี่อัน
อ่าเท่าที่ผมรู้นะครับ เรียนมาสมัยประถมมีห้านะครับมี
เอ๊ะทำไมผมก็จะเป็นหกตลอดเลยวะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวมีเซนส์หรือเปล่าเนี่ยเรา
เฮ้ย
เรามีอะไรบ้างนะ มีรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็สัมผัสนะครับ
เสีย ผัดพี่ริวปะ
แฮ่
ไม่
แฮ่ แฮ่
ไม่ใช่อะ
โอเค
ทีเนี้ยเราอ่ะจะทำการ deduct หรือว่าลดออกไปหนึ่งประสาทสัมผัสก็คือนั่นคือ
โอเคผมแปลก่อน deduct แปลว่าลบออกนะครับผม อ่ะต่อ
โอเคเนี่ยเราจะปิดตาไปใช่ป่ะเพราะฉะนั้นประสาทสัมผัสที่หนึ่งที่จะหายไปก็คืออะไรเอ่ย
รูปครับ รูปใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
หมายถึงรูปคำหรือเปล่า
เฮ้ยรูปไลท์
ใช่ โอเค
โอเคก็คร่าวๆเดี๋ยวจะเป็นประมาณนี้ก่อนแต่ว่าสิ่งที่มันจะ
อ่ะ
Amazing มากกว่านี้ก็คือเราอ่ะจะไม่รู้เลยว่าทีมงานของพวกเราเนี่ยเตรียมอะไรไว้ให้กับพวกเราบ้าง
อ่าโอเคอยากรู้แล้วสิ
ใช่ ไม่บอกได้ป่ะ
โอเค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 ไม่บอกผมก็ได้แต่บอกเพื่อนๆนะโอเคนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ไง
อ่ะ โอเคอ่ะอยากรู้ละอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงกฎกติกากันเลยครับผมไป
อ่าเพราะเขาไปหลังไมค์กัน ไปเจอกันในเกม
ช่วงอธิบายเกม
ชึบชึบวุชาเอาไม่ใช่ อ่ะมา อันนี้เข้าสู่ช่วงกฎกติกานะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับแจ็คกี้ว่าทำไมเราต้องใส่ชุดไอ้กันเปื้อนนี้ด้วยครับ
It's gonna get messy.
It's gonna get messy นะครับ แปลว่าลีโอเมสซี่คู่กับโรนัลโด
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค
ไม่ใช่
ก็คือมันจะต้องสกปรกแน่นอนครับ It's gonna get messy โอเค เราไม่รู้ว่าทีมงานเตรียมบทลงโทษอะไรไว้นะครับ แต่ว่าเราใส่ไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้เริ่มกฎกติกากันดีกว่า
ก็เนื่องจากผมนั้นลืมกฎกติกาครับผมขออัญเชิญแฮมมาก่อนนะครับ
โอเค งั้นเราต้องเล่นคาถาเชิญครับ ถอยครับ ถอย ถอยถอยถอย
ถอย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 โอเคระบบอัตโนมือ
ถอย เชิญครับ เชิญครับ คุกเข่าเลยเพื่อน อ่า โอเค
เริ่มอธิบายกฎกติกากันนะฮะ อันนี้ก่อนอื่นขออนุญาตถอดแมสเนาะ
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ครับผม <coughs> พอดีว่าวันนี้เกมที่เราจะเล่นกันนะครับ เป็นเกมที่ง่ายมากเลยครับผมแค่ปิดตาอ้าว แค่ปิดตานะครับผม แล้วก็พิอ่าพิธีกรถูกปิดตานะครับผม แล้วก็จะมีทีมงานคอยเอาของมาให้พิธีกรทำสามอย่างนี้ครับผมเริ่มจากการดม ดมเสร็จแล้วเริ่มจากสัมผัส สัมผัสเสร็จแล้วค่อยชิมครับผม ถ้าใครตอบได้ก่อนคนนั้นก็จะรอดไปนะฮะแต่ถ้าเกิดใครตอบผิดเราก็จะมีบทลงโทษให้นะครับผมซึ่งเลอะแน่นอนนะครับผม ในตรงนี้ก็เดี๋ยวขอเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ
อ่ะโอเคจบกันแล้วนะครับโอเคโอเคเลื่อนกลับมา เดี๋ยวนะโอเคกลับมาที่เดิมเมื่อกี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเข้าใจแล้วแต่ว่าเราเข้าใจหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอยากรู้แล้วเกมเล่นไงไปดูกัน
ในเกม
ช่วงเล่นเกม
ถึงเวลานอนแห่ไม่ใช่ เริ่มเกมได้แล้วครับ เข้าสู่เกมแรกนะครับเราจะปิดตาแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะมาเสิร์ฟพวกเราแล้วครับไปดูกันเลยมาปิด
เจอกันเฮ้ยทำไมสีมึงไม่เหมือนกูวะ
แย่
งานทีมงานแม่งลำเอียงเอ้ยทีมงานลำเอียงนะเนี่ยไอ้สัส
ว่ะสองมาตรฐานสองมาตรฐาน สองมาตรฐานเอาช่างมันเริ่มเลย มาลุย
อ่าโอเค
เอามา
มึงเห็นเปล่า
เห็นอะไรอ่ะเห็นสีดำมาดิ
ในอนาคตกูดูดำยังวะ
อนาคต
อันนั้นคืออนาคตของจริงมันอนาคตของมึงเลยมืดมนมืดมน
อ๋ออ๋อ อ๋อเออมึงเจอกูแน่มึงแพ้แน่ตานี้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เอามาครับทีมงานลุย
กูมองฮัลโหล
ใจเย็น
ใจเย็นจนเริ่มจะช้า เฮ้ย
อย่างแรกเราเริ่มนะครับผมอะไรจะเริ่มแล้วตีมือแตกเลย
อ๋อ
เออเริ่มนะครับผมเริ่มจากการดมครับ
ครับ
ครับผมเชิญดมครับ
เดี๋ยวนะ
เห็น
เดี๋ยวจะโดนจมูกกูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ่าเป็นไงฮะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ่าเริ่มทายครับเป็นไงครับ
แล้วแล้วกูอ่ะ
ผม ผมไม่รู้มันคืออะไรวะ
อ่านะกี้ดม
มัน
ข้าม ยังไม่รู้ยังไม่รู้ กี้ดม
ไม่ คือกลิ่นกลิ่นคุ้นๆอ่ะแต่ไม่รู้รู้ว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบคล้ายๆเส้นอ่ะ
อย่าโดดดิลูกอย่าโดดอย่าโดดอย่า
เฮ้ยมันเหมือนอะไรที่มันเป็น เป็นแป้งกะหรี่ปั๊บปะ
เออ ไม่ใช่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแต่มันมันเป็นเหมือนมีผักอะข้างในอะ
มัน คือคือรู้ว่ามันคือแป้งอ่ะที่มันทำเป็นเส้นๆอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอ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 อันที่เป็นแป้งมันมีผักยัดข้างในเรียกว่าอะไรวะ
อ่า จีนจีนจีน ต่อไปสัมภาษณ์กันสัมภาษณ์กัน
อ่าสัมผัสสัมผัสทำไงอ่า
อะไรนะนิ้วนิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วเดียวเออ
อ่านะ ไอ้นิ้วเดียวเหรอ
เออนิ้วเดียว
โอ้กูจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย
ต่อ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 
กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
จับจับเลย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 จับจับจับ
จับอะไรอ่ะ
จับอันนี้
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 พอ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 เดี๋ยวลุก
อะไรวะ
โอ้ต้องให้สัมผัสหมดดี
คำคำแล้วนูนๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคืออะไรอ่ะ
มันสัมผัสหมดแล้ว เข็มเนี่ย มามามา
มันเป็นแป้งที่เป็นก้อนๆอ่ะ
พอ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 
มีอะไรติดนิ้วด้วยไหม
เดี๋ยวนะมันคือ มันคืออะไรวะเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงติดติดเนี่ยมาเห็นว่ามันเป็น
เอ่อผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่ามันคืออะไรที่มันเป็นชุบแป้งทอดเป็นแป้งกรอบๆที่แข็งๆนุ่นๆขึ้นมา
ไม่มีกระเทียมด้วย
โคตร
มึงรู้ได้ไงวะ
กูดมมืออยู่
เดี๋ยวนะ มันเหมือนอะไรวะ
กุ้ยช่ายปะ
อ่ามีคนถูกแล้ว
เฮ้ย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  ไม่ไม่คือ อันนี้กูเปิดตาแล้วนะ
เปิดได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้ครับ
กุ้ยช่ายเหรอ่ะ
เดี๋ยวนะกูอยากเห็นมากเลย
นี่นะครับผมกุ้ยช่ายนะฮะ
กูก็ว่าแล้วทำไมกลิ่นแม่งเหมือน
ไม่ไม่ไม่คือ คือผมเสียเปรียบอ่ะ
ทำไมอ่ะมึงได้ดมก่อน
อ่าอัมอัมอัมฝรั่งกูไม่รู้เมนูไทยมึงเข้าใจไหม
ไม่กูกูคนจีน
โอเค โอเค
โอเคครับ
โอเค I don't know what it called man.
ก็กูเรียกบอกแล้วแป้งยัดไส้ผัก
ต่อไปอ่ะเรารู้จัก
โอเคโอเคโอเคได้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 เฮ้ยเมื่อกี้มึงตอบถูกได้ไงวะกูไม่รู้เมนูอ่ะเพื่อน
เอามึงเป็นล่างไง
โอ้โหอะไรวะเสียบกูแพ้แล้วเนี่ยโหดตายหาแล้ว
ดมดมดมเนี่ย ดมได้กินแล้ว
ชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ย กูกลัว ไม่ใช่กูไม่รู้ทีมงานจะทำโทษอะไรเนี่ยกูกลัวหมดแล้วแหละ
มันมันคือไม่ใช่ นี่เราให้ทีมงาน โดนยังวะกูเปิดได้ปะ
อ่า Come on man
เฮ้ยเข้าไปข้างในด้วย
มาครับ ผมนี่เละแล้ว กูหลอกว่ะ
เฮ้ยทีมงานเราให้ทีมงาน
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเดี๋ยวมึงกลัวจริงแล้วนะเดี๋ยวมึงอ้าวไปรู้รอบสองเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันมา
มาดิ มา มา มา
มาเลยครับทีมงาน
ไหนทีมงานไหน
ผมพร้อมแล้วมา โอ้โหกลิ่นครีมนี่ติดจมูกมาก
บิดชิมครีม
โอ้แม่ อ่า What is this มันคืออะไรวะเนี่ย
อยู่ข้างล่างเพื่อน
อ๋ออ๋อ อืมอ
อ่าโอเคืเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม อืมขี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขี้ไอ้ขี้
สัมผัสนะสัมผัส
สัมผัสสัมผัส อ่าโอ้โอ้
เฮ้ยกูว่ามันต้องไปถึงขั้นชิม
เฮ้ยเฮ้ย
มันมันต้องไปถึงชิมนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรู้รู้ละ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 
ไม่ไม่มึงมึงมึงต้องชิมก่อนเชื่อกูกินขี้อย่างนี้กินขี้อย่างนี้
เฮ้ย
สัมผัสสัมผัส
แค่กลิ่นแล้วไม่น่าอร่อยนะเว้ย ถ้ากินนี่น่าจะอยู่ยากนะ
เดี๋ยว เอามาชิ้นหนึ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงหยิบก่อนกูอ่ะเฮ้ยไม่ได้นะ
คืออะไรอ่ะ
ถือไว้ถือไว้เลือกถือไว้ฮะที่มือฮะหนึ่งชิ้นครับ
เอ้ย ของกูเหรอเพื่อน
มึงต้องได้แดกแน่นะ
เอาเอามา เอามากูด้วยเอามากู แต่ไม่ค่อยอยากกินเลย
ไหนอ่ะ
อ่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
เออ เฮ้ยขี้มือกู
จริงฮะ มึงเอาอะไรให้กูเนี่ยกูกลัว เดี๋ยว อันนี้จากมือมึงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จากมือแฮม
อ๋อ
มันคือผัก
อ๋อรู้แล้ว
ผักปะ
ถั่วผักไม่เคลียร์ถั่วพู
เอาเหรอ
ถูกปะ
ใช่เหรอใช่ปะ
ใช่ปะ
ครับผม
เฮ้ยโอ้โหมาละมาละมาละ
อืมไอ้เหี้ย
timing กูมาละมา
กลิ่นกลิ่นขี้มาแล้ว
อร่อยไหมเพื่อน
ไม่อร่อยเลย
อร่อยอ่า
เมื่อกี้เค็มมะ
อ่า
เมื่อกี้
อ่า
เมื่อเมื่อกี้เค็มมะ
ฮะ
เมื่อกี้เค็มมะ
ได้เรื่องอยู่เพื่อนขมเค็มมาหมดเลย
ใช่เหรอ เอ อ มึงรู้เปล่ากูทำอะไรไปบ้าง
หมายถึงอะไร
ก่อนที่มึงจะแดกเข้าไปอ่ะ
ไอ้ถั่วพูนะ
กูเอามือไปกำกำผัก
โอ้ถึงว่ามันขมผม เดี๋ยวนะนานนานนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหกเพื่อนหกหกอ่าอ่าให้นิดนึงอ๋อ
โอ้โห อ๋อ แบบเข้าแบบเข้าโพรงจมูก โอ้โห อืม
เข้าใจกูยัง
อ๋อคือมึงแบบเอาเข้ารูจมูก
กู กูหน้ากูแถบนี้คือเหนียวไปหมดแล้ว เป็นไงเพื่อน
กูเช็ดหน้าแล้ว
นะ
<laughs> อย่าเมื่อกี้มันแค่ตอบ
เข้าใจกูหรือยังเพื่อน
หายหายใจแบบเป็นวิปครีมจริงๆเลยแค่รอบเนี้ย
นี่จริงจริงโหไม่แย่จริง
ทีมงานมายังเนี่ย
มามามาเร็ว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 เหนียวไปหมดละมา
โอ้โหเฮียแต่แม่งกินนมเตะ
พร้อมนะฮะ
มาครับ
จมูกเลย
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะ
เออ
เอาละฮะมึงจะให้กูกินหรือมึงจะให้กูดมเนี่ย
ดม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 
เดี๋ยวนะ
สามสองหนึ่งพอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเหมือน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะอะไรวะเดี๋ยวนะ
แต่ดมเพื่อนดม
อืม เดี๋ยวนะ คุ้นคุ้นมากคุ้นมากกลิ่นเนี้ย
อ่ะไปต่อไป
เดี๋ยวนะเอามา
อันนี้ไม่ให้ขยำนะนะจะให้แค่เอานิ้วจิ้ม
เอาอะไรวะ
อ่า
Come on bro อะไรวะ
ไป จิ้มลงไปเลยจิ้มเลยจิ้มกี่ครั้งก็ได้จิ้ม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 
มันไม่ใช่กูฮะ
ชิมได้เลยปะ
ยางยางล้างรอพร้อมกัน
เฮ้ยทำไมมันเป็นน้ำวะเนี่ย อะไรวะ
จิ้มไหม จิ้มให้โดนสิ
อี แล้วกูต้องชิมไหมเนี่ย
เหมือน
ยางยางยาง
เหมือนมึงเอา
เนี่ยแล้วกูจะรู้อะไรไหมเนี่ยมันเป็นน้ำอ่ะต้องชิม
อะไรวะ
ขอชิมเลยได้ปะ ชิมเลยได้ปะ
ชิมได้ปะ
ชิมไม่รู้
อยากชิมแล้วเนี่ย
ชิมแล้วล่ะต้องชิมแล้วล่ะ
เราจับเนื้อขึ้นไปชิมด้วยเอาเอานิ้ว
อ่าไหนมึงคว้านเนื้อให้กูหน่อยดิไหนวะนี่เหรอ
จับจีบ
เออกูบอกแล้วไม่รู้หรอก
ชิมได้เลยฮะ
เดี๋ยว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 
เอ๊ะ
ไอชิมชิมชิม
อ๋อนิ้วกลางนิ้วกลาง
ชิมมึงก็
อี
เอาเนื้อขึ้นไปด้วย
แล้วมึงจะอ้วกด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเปิดนะชิมนะ
มันคือเหมือน
อันนี้กูไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนขนมที่มึงเอาไปจุ่มในน้ำไว้อะอะไรวะ
กูจะอ้วกว่ะ
ใช่ปะ
ขนมอะไรขนมอะไร
ขนมอะไรวะสาหร่ายก็ไม่ใช่ใช่ปะใช่สาหร่ายปะ
อ่า
ไม่ใช่มันมีอีกอันนึงอ่ะ
นี่กูไม่เคยแดก กู
ตอบตอบไม่ได้นะตอบผิดโดนคู่นะครับเหลือเวลาสิบวินาทีนะตอนนี้
เป็น ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันแป้งอะไรวะเอ้ยช่วยตอบให้กูกลัวโดนแล้ว
กูมันเหมือน รสชาติแบบ
เดี๋ยวนะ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 
พี่จะอ้วก
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจำคือเคยกินอ่ะ
กูไม่ไหวว่ะกินแม่ง
ห้า
อะไรวะ
แดกมากเลย
สี่
คืออะไรอ่ะ
สาม
มันคือมันคือแป้งที่เอาไป
สอง
จุ่มในน้ำอ่ะ
กูจะอ้วก
ตอบครับต้องตอบนะฮะ
แต่ กูไม่ตอบเลยแม่กูจะอ้วก
อะไรอ่ะเฮ้ยมึงยอมได้ไงวะ
กูไม่รู้
จำชื่อเอ้ยกูใกล้เคียงที่สุดอ่ะเฮ้ย
ไอ้สัส
come on man ขนมอ่ะขนม
มันไม่ใช่ขนมอะ
ถ้าเกิดตอบไม่ได้นะฮะ
ขนม
มันจืดอ่ะ
งบแล้ว
อ่า
คืออะไรวะ เข้าจมูกมือแล้ว
โอ้โหมึงดู กูจะ
คำตอบนะครับผม ข้าวเกรียบแช่น้ำ
Come on
ไอไอก่อน
ตบดังปัก
แม่งเข้าจมูกกู
ช่วงเกร็ดความรู้
โอเคครับเข้าสู่ช่วงเกร็ดความรู้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วนะเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้านะวันนี้นะครับสิ่งที่เราเล่นกันทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดประสาทสัมผัสไปแค่ส่วนเดียวเองนะ
อืม
มันกระทบกับชีวิตเราขนาดไหน
อืม
วันนี้เราแค่ปิดตานะเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าไอเนี้ยสิ่งที่เราดมสิ่งที่เราชิมเนี่ยมันคืออะไรหรือบางทีเราอาจจะรู้แล้วแหละแต่เรานึกไม่ออกเพราะเรามองไม่เห็นถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสัมผัสทั้งห้าของคุณให้ดีนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดในชีวิตประจำวันแต่สิ่งที่ผมได้สังเกตเห็นนะครับในวันนี้ก็คือบางทีเนี่ยตอนที่เราปิดสัมผัสอะไรสักอย่างอย่างเช่นเราหลับตาเนี่ยการได้ยินเราจะดีขึ้นการดมกลิ่นของเราจะดีขึ้นแล้วก็การลิ้มรสเราจะอินแล้วก็เข้าถึงรสชาติได้ดีขึ้นจมูกของแจ็คกี้เป็นไงครับวันนี้
กินวิปครีม
จมูกของคุณเนี่ยทำงานดีขึ้นไหมหลังจากที่วิปครีมเข้าไปในจมูกโอเคครับก็วันนี้ขอฝากเกร็ดความรู้ไว้ประมาณนี้ครับถ้าเกิดสมมติชอบพวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ Ling Searcher ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจ๊กเจ๊กบ๊ายบาย เนี่ย
โอเคหนึ่งสองสาม อ้าวไม่แตกอื้อหือ
โอ้ย โอ้โห